สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ AqualifeChannel วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับผมและนี่ก็คือบ่อเลี้ยงปลาสลิดนะครับด้านหลังผม แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเจาะในเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดหรอก แต่ว่าเราจะมาคุยถึงเรื่องของการทำนะครับผมการเลี้ยงปลาสลิดแล้วนำปลาสลิดตัวเนี้ย ไปต่อยอดนะครับผมไปแปรรูปนะครับ แล้วก็ทำเป็นสินค้า value add นะครับ ซึ่งความน่าสนใจก็คือว่าคนที่ดำเนินธุรกิจตัวนี้นะครับผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวเรื่องของตัวแนวคิดอะไรต่างๆ ในการเลี้ยงปลา การนำวัตถุดิบของตัวเองมาใช้ในการแปรรูปเองเนี่ยครับผม มีความน่าสนใจอย่างมากเลย เดี๋ยวจะน่าสนใจอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ้าวพี่เบิ้มไปด้วยกันดิพี่มา
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ตอนนี้ผมก็อยู่กับทางกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารธรรมชาติจำกัดนะครับคุณธนทรกาญจนพิสารหรือคุณนิดนะครับผมสวัสดีครับคุณนิดครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณนิดคือวันนี้นะครับผมอยากจะมาคุยในเรื่องของตัวธุรกิจของเราในส่วนของตัวแบรนด์สลิดกัน ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาสลิดนะครับผม
ครับ
อยากให้คุณนิดเล่า background นิดนึงว่าทำไมเราถึงมาทำธุรกิจจับธุรกิจตัวนี้การแปรรูปปลาสลิดครับผมมีความเป็นมายังไง background เราครับผม
ก็ แต่เดิมนะครับที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกสิ่งทอครับแล้วก็ช่วง ประมาณสัก10 ปีเราก็เริ่มมองหาธุรกิจใหม่เพราะว่าสิ่งทอมันเริ่มตื้อครับ ครับมัน เหมือนลงทุนเพิ่มหรืออะไรมันก็จะไม่ค่อยคุ้มทุน ครับแล้วก็ด้วยความที่พ่อเขาเป็นคนแม่กลองเขาชอบอยู่กับสวนอยู่กับแม่น้ำอะไรเงี้ยครับ เขาก็ชอบทำคืออยากทำเกี่ยวกับเกษตร
อืม
เราก็มองหามาเรื่อยๆครับ มาเจอกับ ปลาสลิดด้วยความที่เขาก็ชอบทานปลา แล้วก็คุณยายเนี่ยชอบซื้อปลาสลิดไปแจกช่วงปีใหม่ ซื้อแบบทีนึงหลายหมื่นแล้วก็ต้องให้พ่อขับรถไปที่แหล่งเพื่อที่จะไปคัดของเองคัดปลาเองดมเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยงั้นก็เลยมาเริ่มเป็นปลาสลิด
ก็คือจากด้วยที่ว่าเราได้มีประสบการณ์ใกล้ชิดกับปลาสลิดมาก่อนโดยผ่านทางคุณยายกับคุณพ่อ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมามองถึงในเรื่องของตัวสเกลธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงเรื่องของธุรกิจเกษตรทำไมถือว่าถ้ามองปลาสลิดเนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดที่กล้าที่ว่ากล้าที่จะคิดต่าง เพราะว่าสัตว์น้ำชนิดอื่นๆ อย่างเช่นกุ้ง หรือปลานิลหรือปลากระพงก็มีอยากจะถามคุณนิดว่าในมุมมองคุณนิดว่าเห็นโอกาสอะไรในตัวของปลาสลิดตัวนี้ครับผม
ครับก็ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราเลี้ยงลงทุนนะครับเพราะว่าเกษตรเนี่ยมันมีที่ดินมันมีเหมือนเราทำได้ผลผลิตอะไรมาจากตัวที่ดินนั้นๆ ครับ แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยเราก็คุยหลายอย่างมีเกษตรหลายตัวมีทั้งพืชทั้งสัตว์แต่ว่ามาจบที่ปลาสลิดเพราะว่าด้วยความที่ ชอบทานปลาด้วย คือ เหมือนพอชอบทานปลาแล้วก็เอ้ยมันทำปลาได้เราก็เลยตัดพวกพืชไป ครับแล้วก็มาเป็นปลาสลิดด้วยเนี่ยเพราะว่า ปลาสลิดมันมีเหมือนมีมูลค่ามีจุดขายมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วก็ ด้วยความที่เราตอนนั้นเนี่ยเรา เหมือนได้ข่าวว่าเอ้ยทุเรียนตอนนี้ก็ต่างชาตินิยม กล้วยทอดก็มีไปต่างประเทศแล้วอะไรประมาณนี้คือเรามองว่าถ้าปลาสลิดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วก็จังหวะช่วงที่พ่อเขาเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย ก็มีซื้อไปฝากเพื่อนบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำของดี ส่งไปที่ต่างประเทศมันอาจจะทำให้ในอนาคตอาจจะเฮ้ยมาถึงเมืองไทย นึกถึงทุเรียนนึกถึงกล้วยนึกถึงปลาสลิดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราทำให้เราสนใจในส่วนของตัวธุรกิจเกษตรแล้วเราก็มาลงทุนตรงนี้
ใช่ครับ
เราเลี้ยงเองด้วยไหมครับคุณนิด
เลี้ยงเองด้วยครับ
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มตอนแรกเราเริ่มจากเหมือนเลี้ยงอย่างเดียวเพราะว่า เหมือนเป็นการลงทุน ในเกษตร ครับแล้วก็พอเริ่มเลี้ยงปุ๊บเราก็เริ่มศึกษาต่อว่ามันไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถแปรรูปได้ช่องว่างในตลาดตอนนี้มีอะไรบ้าง
อืม
อย่าง เราที่เริ่มทำเนี่ยเราเริ่มทำอยู่ที่ราชบุรีเราได้มาจังหวะมาได้ที่ที่ราชบุรี เรามองว่าเราไม่ได้ อยู่บางบ่อเราไม่ได้อยู่สุพรรณคือเราไม่ได้มีชื่อของเราไม่ได้สามารถจะใช้ชื่อของแหล่งผลิตที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วได้
ครับ
ครับเราแต่จุดขายที่เราจะเข้ามาในวงการนี้คือเราอยากทำส่งออก ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของปลาสลิดที่ทำให้วัตถุดิบตัวนี้ มันเป็นที่นิยมขึ้นมา
อืม
แล้วมันก็จะได้โตทั้งวงการ
ครับ
อะไรประมาณนั้นครับ
ก็คือว่าเราต้องการจะชูเรื่องของจุดขายของปลาสลิดของประเทศไทยในตลาดในสายตาของชาวต่างชาติ
อะไรแนวๆนั้น ใช่ครับ
Origin of Thailand ของเราเป็นอย่างนี้
คืออันนั้นคือ เป้าหมายผมนะที่เราวางภาพไว้อะมองภาพไว้อะครับครับ
ครับ อืม ครับผมนอกเหนือจากที่เราเลี้ยงแล้วเนี่ยปัจจุบันเราเลี้ยงอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับในส่วนของตัวบ่อปลาสลิดของเรา
ของผมเนี่ยผม concept เราคือเราต้องการจะใช้วัตถุดิบที่เราเลี้ยงเองเราควบคุมคุณภาพของเราเองเพราะเราตรวจฟาร์มเรามี GAP มีใบ cer ครับแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำเรื่องพันธุ์เรื่องการเลี้ยงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ก็คือฟาร์มนี้ของเราฟาร์มของเราฟาร์มนี้คือเราได้ GAP ด้วย
ใช่ครับคือพอเราอยากใช้วัตถุดิบของเราเองเนี่ยเราก็ต้องบริหารสต็อกให้สามารถมีใช้ทั้งปี
อืม
ครับเราก็เลยแบ่ง ด้วยอายุของปลาสลิดเนี่ยครับใช้เวลาเลี้ยงประมาณปีหนึ่งเราก็เลย อย่างน้อยๆเราต้องมี6บ่อเพื่อที่จะใช้บ่อละ2เดือนเพราะว่าเราต้องเลี้ยงให้ไซส์มันได้ถึงจะเริ่มจับขึ้นมาใช้ได้
อืม
ครับก็เลยต้องซอยบ่อให้มันมีจำนวนเยอะแล้วก็เลี้ยงเวียนกันให้แต่ละบ่อแต่ละอายุ
ให้สามารถเก็บผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน
ใช่ครับสามารถจะมีวัตถุดิบใช้ได้ทุกเดือนแล้วก็เราควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบได้ ครับ
ครับผมโอเคอย่างที่คุณนิดบอกคือเราต้องการที่จะเน้นเรื่องของ วัตถุดิบที่มาจากเราผลิตเอง
ใช่ครับ
ตรงนี้คือลูกพันธุ์เนี่ยฮะเรามีการคัดสรรยังไงบ้างพันธุ์
ก็อันนี้คือพอเราเริ่มเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องเข้าวงการใช่ไหมครับก็จะเริ่มติดต่อเกษตรกร หลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ ทดลองลองผิดลองถูกทั้งเพาะทั้ง ซื้อลูกพันธุ์มาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนนี้ณปัจจุบันนี้ เราก็จะมีดึงพันธุ์จากฟาร์มของคนรู้จักจากเพื่อนจากอะไรมาจากเกษตรกรด้วยกันเข้ามา มาผสม ทำพันธุ์ใหม่อยู่ตลอดคัดทรงสวยพันธุ์สวยตัวสวยประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
ครับ
และเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆเช่นอาหารเรื่องของตัว จุลินทรีย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราได้มีการเราตรงนี้เราคือเรามีหลักการคัดเลือกในการใช้ยังไง
เราก็ศึกษาทดลองลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับเริ่มจากผสมอาหารเอง
อืม
ใช้เหมือน
อาหารปลากินพืช
หญ้าล้วน ผสมปลาป่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็พัฒนามาเรื่อยๆใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มาจบที่ว่าเรามีอาหารเม็ดด้วยแล้วก็มีอาหารธรรมชาติที่เราหมักเองผสมเองเสริมไปคือหลายๆวิธีรวมกันครับ
ผสมรำผสม ก็คือเลี้ยงแบบผสมผสานกันก็คือทั้งใช้อาหารสำเร็จรูปกับอาหารธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับก็กึ่งธรรมชาติเพราะว่าในบ่อเราต้องมีหญ้าแล้วก็ฟันหญ้าให้มันเกิดการ มีการหมักหญ้าให้มันเกิดไรแดงหนอนแดงเงี้ยครับมีเอาพืชน้ำแหนอะไร เติมเข้าไปแล้วก็มีอาหารเม็ดด้วยครับหลายๆอย่างรวมกัน
ครับผม ครับตรงนี้อยากให้พูดถึงจุดขายของปลาสลิดในบ่อของเราเองจุดขายของเราเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจ
ก็ของ การเลี้ยงนะครับเราเน้นที่ความสะอาดไม่มีเคมีครับอย่างบ่อเนี่ยเรา ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้ามานานแล้วไม่ได้ฉีดเลยเราใช้ตัดเอาก็ถ้าพูดถึงในเชิง เกษตรกรก็คือ มันก็จะเหนื่อยกว่าต้นทุนสูงกว่าครับแต่ว่าเราไม่อยากให้มันมีเคมีลงไปครับการเลี้ยงเนี่ยเราก็ คล้ายๆกับทำสภาพแวดล้อมที่ดีพอน้ำดีดินดีปลามันก็จะสุขภาพดี ครับควบคุมปริมาณอาหารได้ดี ปลามันขับถ่ายลงไปในน้ำเนี่ยปริมาณมันเหมาะสมมันสมดุลน้ำมันสมดุลเนี่ยครับ น้ำก็จะดีน้ำสะอาดปลาโตดีสุขภาพดีไม่ป่วย ครับประมาณนี้อย่างของผมก็ปลาไม่ป่วยมาหลายปีแล้ว
อืมก็ผมก็คือเลี้ยงไปด้วยวิธีอย่างเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสามารถเลี้ยงปลาแบบว่าอยู่อย่างมีความสุขแข็งแรงจนสามารถจับผลผลิตได้ตลอดต่อเนื่องทุกๆเดือน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ก็อาจจะแรกๆก็ต้องเช็คน้ำเช็คของเสียอะไรเยอะเรียนรู้เยอะพอเริ่มจับทางได้มันก็จะดีขึ้น
อืม
ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีเรื่องจุลินทรีย์อะไรเงี้ยก็มีเติมไปด้วย
ครับ
บำบัดน้ำคือมันต้องคุมสภาพน้ำ
ครับ
ครับ
ก็ในส่วนของอันนี้คือการผลิตวัตถุดิบของเราในส่วนขั้นตอนการผลิตวัตถุดิบหลังจากนี้คือจะเป็นในเรื่องของการนำมาต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปและเรื่องของการตลาดแล้วตรงนี้
ครับผม ครับผม
อย่างที่เราทราบกันว่าทางคุณนิดก็ทำแบรนด์ของสลิดกัน
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงใช้ชื่อนี้
ตอนที่เราตัดสินใจทำแปรรูปนะครับคือเราก็มองว่าเกษตรเนี่ยมันราคาวัตถุดิบมันมีขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตลาดไอการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเราก็ต้องแปรรูปเองเพื่อที่จะเหมือนชดเชยเวลาราคาวัตถุดิบลงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ มันในอนาคตมันก็จะยั่งยืนด้วยเพราะว่าเราสามารถที่จะ ขายเองได้อะไรเงี้ยไม่ได้พึ่งตลาดซะทางเดียว
อืม
ครับแล้วก็ถัดมาคือเราก็มองว่าด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เราอยากให้ตลาดนี้มันยังโตได้อีกหลายสิบปีคือฐานลูกค้าเก่าของปลาสลิดเนี่ยจะเป็นคนมีอายุสูงอายุซะส่วนใหญ่เราอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยทานเพื่อที่จะอนาคตเขาโตขึ้นมันก็ยังสามารถเหมือนมีฐานลูกค้าอยู่ เราก็เลยทำให้ชื่อแบรนด์เนี่ย จับคนกลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้นเลยออกมาเป็นสลิดกันที่มันเหมือนกวนๆแล้วก็จำง่ายครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการสื่อถึงความเป็น เหมือน ทานร่วมกัน
อืม
เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับมีความสนุกอยู่ในนั้น
ครับผมเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าที่ชอบทานปลาสลิดด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้
อืมครับผมแล้วตรงนี้คืออย่างที่เห็นคือว่าคุณนิดก็ได้มีการบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารธรรมชาติเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าลงทุนทำโรงงานแปรรูปอย่างเป็นจริงจังเป็นกิจลักษณะเลยใช่ไหมครับผมได้รับมาตรฐาน
ครับ ครับ ใช่ครับ
GMP ด้วย
ครับ
ครับอยากจะทราบถึงแนวคิดว่าทำไมถึงต้องลงทุน ใหญ่ขนาดนี้ ทำจริงจังขนาดนี้เพราะปกติเราจะเห็นปลาสลิดแปรรูปเนี่ยบางทีก็แค่จะเป็นปลาสลิดแดดเดียวแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นคือคนก็ซื้อต่อไปประกอบอาหารเองแต่ตอนนี้คือเราต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมทานด้วยอยากทราบถึงแนวคิดตรงนี้ครับ
ครับ ที่เราตัดสินใจทำเป็นโรงงานทำมาตรฐานเนี่ยครับเพราะเรามองว่า ในช่องว่างของตลาดปลาสลิดเนี่ยเหมือนคุณพ่ออยากทานปลาที่สะอาด เชื่อถือได้ในเรื่องการผลิตเรื่องมาตรฐานแต่เรามองแล้วเรายังเห็นว่าตลาดตรงนี้ยังว่างอยู่ และการจะส่งออกได้มันต้องมีมาตรฐาน ครับเราก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้
อืม
ครับ
ครับ
ก็ ทำเพื่ออนาคตเนี่ยแหละครับ
ก็วางเพื่ออนาคตและตลาดส่งออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอยากจะให้พูดถึงผลิตภัณฑ์ของแบรนด์สลิดกันบ้างผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณนิดครับ
ครับก็เบื้องต้นเลยก็จะเป็น ปลาดองน้ำดองเกลือดองเค็มครับแล้วก็ถัดมาก็คือแดดเดียวแดดเดียวเสร็จแล้วก็จะเริ่มเป็นแปรรูปเป็นแล่เนื้อเป็นเนื้อล้วนครับแล้วก็จะมีทอดกรอบ น้ำพริกประมาณนี้ครับ
อืมครับผมแล้วเรื่องของช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของแบรนด์สลิดกันเนี่ยครับมีที่ไหนบ้าง
ตอนนี้จะมีออนไลน์นะครับมีขายส่ง ทั้งติดแบรนด์เราไม่ติดแบรนด์เรารับ OEM มีตัวแทนขายประมาณนี้ครับออกบูธบ้างครับ
ครับ กำลังการผลิตของเราเนี่ยครับประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือนในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
ต่อเดือนก็10 ตันนะครับ
ต่อประมาณคือหมายถึงว่าเป็น
ครับผม
production ที่แปรรูปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับประมาณ10ตัน
ครับเต็มกำลังผลิตอาจจะได้สัก10 ตันแต่ตอนนี้อาจยังผลิตไม่ถึง
ครับ
ครับแต่ว่าด้วยพื้นที่ที่เรามีเนี่ยทำได้มากกว่านั้น
หมายถึงว่า
ก็เพิ่มคนเข้าไป
เรื่องของ capacity ที่เรามีเนี่ยความพร้อมที่เรามีเราสามารถที่จะผลิตได้มากกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราประสบปัญหาเรื่องของการขาดวัตถุดิบที่ไม่เพียงพอใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เป็นเรื่องขายมากกว่าเรื่องตลาด
อืมครับ
ครับ ก็ตลาดช่วงนี้มันก็เศรษฐกิจด้วยโควิดด้วยก็ขายยากขึ้นอะไรเงี้ยครับผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขายเนี่ยต้องปรับตัวตลอดเวลาหาตลาด หาดูความต้องการลูกค้าปรับตัวสินค้าเราอะไรเงี้ยให้เข้ากับตลาดเพราะว่ามัน ยังไงดีสถานการณ์มันก็ขายยากอะนะถ้าพูดถึง
อืม
ครับ
ครับแล้วอย่างนี้คือถ้าเผื่อเรามีเกษตรกรหรือว่ามี คนเลี้ยงที่สนใจเนี่ยอยากจะร่วมเป็น partner กับเราเนี่ยครับผมตรงนี้เราสามารถเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะเอาวัตถุดิบมาเพื่อจะแปรเอาวัตถุดิบจากเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิดในพื้นที่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ยมาเพื่อจะแปรรูปในแบรนด์ของสลิดกัน
ได้ครับก็ เรารับจ้างผลิตด้วยเลยจะเอาวัตถุดิบมาให้เราผลิตให้หรือว่า ส่งวัตถุดิบให้เราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราอาจจะขอเข้าไปดูฟาร์มเพื่อที่จะควบคุมคุณภาพของตัวปลาการเลี้ยงอะไรเงี้ยครับเคมีครับผม
อืมตัวเครื่องของเรื่องของตัวคุณภาพที่เราควบคุมเนี่ยสิ่งสำคัญหรือว่า สิ่งที่เราให้ความสำคัญคืออะไรบ้างครับมีข้อไหนบ้างครับผม
มีน้ำดินแล้วก็ สภาพแวดล้อมรอบๆอาหาร ครบหมดแล้วครับ
สำคัญเลยคือต้องปลอดสารเคมีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับด้วยครับ
เพราะเรา concern ในเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักเนาะ
ครับคือเราเรียกไงดีเหมือน เราอยากให้พ่อแม่เราทานของที่ดีอะครับ
ครับ
เราก็จะผลิตแบบนั้นมาให้เขาทาน
อืม
ครับ
ครับผมนี่ผมขออนุญาตครับผมพอดี มีตัวอย่างของตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปมีอะไรบ้างครับคุณนิดแนะนำนิดนึง
ครับ อย่างอันนี้จะเป็นตัวทอดกรอบนะครับอันนี้เราทำเหมือนคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ เป็นเนื้อปลาทอดทอดสองรอบทอดแล้วเลาะเนื้อแล้วก็ทอดซ้ำชิ้นจะเป็นแผ่นนะครับมีสองรสมีดั้งเดิมกับสมุนไพรครับผม
ครับผมก็คือจะเป็นทำไมต้องทอดสองรอบครับ
อันนี้ทอดให้กรอบเลยครับ
อืม
ก็เก็บได้ไม่ต้องแช่เย็น
ครับ
ทานกับข้าวต้มทำยำอะไรเงี้ยครับ
ครับนี่นอกจากนี้อันนี้ผมชอบยังมีตัวน้ำพริกปลาสลิดด้วยนะครับผม
ครับผม ถัดมาก็คือตัวนี้เราใช้เหมือนกึ่งกึ่ง เขาเรียกอะไร by-product ครับผม
ครับ
ก็จะมีทั้งเนื้อปลาแล้วก็มีครีบปลาอยู่ในนี้ด้วยคือทอดทั้งตัวจนกรอบแล้วก็ปั่นละเอียด
ครับ อืม
ผัดกับพริกแกง
ครับผม
ครับก็จะออกมาเป็นน้ำพริกทานกับผักได้โรยข้าวได้ครับผม
ครับก็จะมี น้ำพริก
อย่างตรงนี้จะมีอยู่2รสมีพริกขิงกับคั่วกลิ้งครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีออกใหม่มาอีกเป็นคั่วพริกอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ก็คือจะมีในเรื่องของตัววาไรตี้ของตัวรสชาติแล้วก็เรื่องของตัว Product ในอนาคตออกมาเรื่อยๆทั้งตัวปลาสลิดทอดกรอบแล้วก็ตัวนี้เมื่อกี้ผมแอบเข้าไปดูนอกไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
มีอะไรอีกบ้างครับเนี่ย ที่
จะมีเนื้อปลาทอดอีกแบบหนึ่งอันนั้นจะเป็นเหมือนชิ้นเต๋าชิ้นสี่เหลี่ยม
ครับ
ครับแล้วก็อันนั้นก็จะมีหลายรสคล้ายๆกับเป็น snack มี แต่งปรุงรสเป็นรสไข่เค็มรสลาบรสซีฟู้ดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผมก็เรียก
แล้วก็จะมี base เป็นตัวดั้งเดิมด้วยคือเค็มอย่างเดียวครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเราก็ได้มีการปรับในเรื่องของตัวรสชาติให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของ ผู้บริโภคตามเรียกว่าตามเทรนด์
ใช่ครับ
ที่ว่าผู้บริโภคกำลังนิยม
ใช่ครับ
สุดท้ายครับคุณนิดมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมในเรื่องของ ในฐานะที่ว่าคุณนิดเนี่ยเป็นเหมือนกับหนึ่งในตัวแทนของ gen นักธุรกิจ gen ใหม่ที่เราต้องมาเลี้ยง ทำธุรกิจเกษตรเองเลี้ยงเองปลูกหรือผลิตเองแล้วก็แปรรูปเองแล้วขายเองมีอะไรอยากจะฝากตรงนี้บ้างไหมครับ
จริงๆในเชิงเกษตรนะครับผมมองว่ามันมีของดีหรือว่ามันมีคุณค่าในตัวมัน มันมีจุดขายของมันอะไรเงี้ยครับคือเราพยายามชูด้านนั้นขึ้นมา มันสามารถไปได้ แทบทุกอย่างเท่าที่ผมเช็คนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมทำอย่างเงี้ยผมก็ศึกษาปลาอื่นไปบ้างเราก็มองว่าเขาแต่ละสินค้ามีตลาดของมัน อยู่ที่ว่าเราเข้าถึงได้มากแค่ไหนนำเสนอสิ่งที่ดีได้มากขนาดไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผมก็ยังไม่เก่งเรื่องตลาดก็พัฒนาตัวอยู่ต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ ครับเพราะว่าผู้บริโภคอยากได้ของดีอยู่แล้วครับเรานำเสนอสิ่งที่ดีให้ผู้บริโภคครับ
ครับ ในเมื่อเราทำของดีแล้วเนี่ยถึงเวลาขายของคุณนิด
อ๋อครับ
มีติดต่อช่องทางไหนได้บ้างเนี่ยตัวของผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าคนที่อยากจะเข้ามาอาจรับจ้างผลิตหรือว่าจะขายวัตถุดิบให้เราผลิตติดต่อที่ไหนได้บ้างครับขอเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่องทางการติดต่อครับผม
ครับ ครับ ก็เบื้องต้น search Facebook นะครับสลิดกันไทยแลนด์ภาษาไทยก็สลิดกันครับ แล้วก็มีLINE แอด ก็สลิดกันไทยแลนด์เหมือนกันครับแล้วก็มี Instagram มีเว็บไซต์หรือว่าโทรเข้ามาก็เป็น 02-438-0077 ครับแล้วก็มี 084-074-9499 ครับ
ก็คือว่าอย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์คุณภาพแล้วก็ใครอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสนใจในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายหรือว่า
ครับ
เรื่องของมาคุยธุรกิจกันก็สามารถติดต่อที่คุณนิดได้
ได้เลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่น่าสนใจในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาสลิดกันนะครับผมแล้วก็คุณนิดนะครับผมบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารธรรมชาติจำกัดขอบคุณคุณนิดมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ